โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนทางบ้านด้วยนะครับวันนี้นะครับรอบดึกนะครับวันนี้นะครับพี่ได้สั่งแซลมอนมาแบบยกเซตนะครับตรงนี้ที่อยู่ข้างหน้าอันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์ผม เที่ยงคืนเนาะโอเคครับอันนี้ผมก็ให้นุกไปซื้อมาตั้งแต่3 ทุ่มนะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ เขียวๆเนี่ยอย่างแรกเลยผมจะให้ดูก่อนอันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะมาดู มันเหมือนข้าวปั้นหรืออะไรอะดูหน้ามันดิ โอ้โห อันนี้ไอโอชินเอนะครับใช่ไหม
โอชิเน
นั่นแหละครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ใช้มือแต่ไม่เป็นไรอันนี้ก็จะให้ดูคร่าวๆนะครับเราจะได้มากล่องหนึ่งแล้วก็มีแซลมอนมา เหมือนกัน หน้าตา ขวดเฮ้ย 1,800รวมค่าส่งก็2,000ใช่ไหม นี่เดี๋ยวให้ดูหน้าตา ประมาณนี้เลย แล้วก็มีตะเกียบให้ มา2 อัน นี่ตะเกียบแม่งก็จะเป็นอย่างเงี้ย ทำไมมันต้องติดกันวะ ดูดิ อ๋อแกะให้อย่างนี้นี่ตะเกียบเขาก็จะประมาณนี้ วางไว้นี้แล้วกันแล้วก็มีน้ำให้2 ขวดน้ำเปล่า อันนี้ก็น่าจะเป็นสาหร่าย นี่ครับได้มา2 กระปุก เอาไว้ใส่ไงวะเนี่ย แล้วก็มีข้าวเปล่านะครับนี่ ข้าวสวย อันนี้ข้าวญี่ปุ่นหรือว่าอะไรวะ ใช่หรอใช่ข้าวญี่ปุ่นหรออ๋ออันนี้เขาบอกว่าเป็นข้าวญี่ปุ่น ได้มาสองอันเหมือนกัน นั่นเลย ได้มา2 กระปุก แล้วก็จะมี น้ำซุปอันนี้น้ำซุปหรืออะไรวะ แล้วมันมีอะไรอยู่ข้างในด้วยเนี่ย เหมือนตะไคร่น้ำอ่ะดูใกล้ๆดิ มันตะไคร่น้ำเลย
สาหร่าย
แกะแม่งเลย ผมจะแกะให้ดูนะครับว่ามันคืออะไร สาหร่ายเหรอ ดูดิ แกะแม่งก็แกะยากนี่นะครับพี่จะเทให้ดูนะ โอ้ย มันกินได้เหรอสีเขียวในตัว
กินได้ มีสาหร่าย
โอ้โหดูสภาพสาหร่ายคือแบบ โอ้กูต้องมาแกะให้มึงลงไปใช่ไหมเนี่ย ดูสภาพสาหร่ายดิ ไม่เหมือนสาหร่ายเลย นะ โอ้โห กลิ่นมันยังไงไม่รู้อ่ะ แล้วมาดูที่กล่องโฟมนะครับต่อไป นี่หน้าตากล่องโฟมอันนี้ น่าจะเป็นยากิซาโบเอ้ยยากิโซบะนะครับ เนี่ยหน้าตามัน 1,800นะ แล้วก็ แซลมอน ของเรานะครับนี่ ที่ผมอยากกินคือตัวนี้เลย โอ้ย อันนี้ก็เป็นแซลมอนนะครับที่ผมแบบอยากกินนะที่สั่งมาวันนี้ ก็เป็นช้อนที่เขาให้มา ปิดไว้ก่อนแล้วกัน จะแม่งแข็ง นี่ก็เป็นน้ำซุป นี่ก็เป็นซอสน้ำจิ้ม เหมือนเดิม วาซาบิอุ้ยเขาอัดให้แน่นด้วยเนาะ ได้เยอะเลย อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันมั้งครับเนี่ย เหมือนกันได้มาสองอัน เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ต่อไปมาดูอันนี้กัน คืออะไรวะอุ้ย หมูคุรุบุตะ
ข้าวหน้าหมู
อ๋อข้าวหน้าหมู นี่ดู น่ากินว่ะ เยอะมากเลยอ่ะทุกคนมาดูใกล้ๆดิ ขอลองก่อนเลยชิ้นนี้ ขอลองก่อนนะหิวแล้วไม่ไหวแล้วด้วย ขอลองชิมหนึ่งก่อน อร่อย อร่อยได้เยอะด้วย ต่อไปมันดูอีกอันหนึ่งนะครับ อีกกล่องสุดท้าย อันนี้น่าจะเป็นปลาซาบะไหมเนี่ย นี่ปลาซาบะ แล้วก็อันนี้คืออะไรไม่รู้ไข่หรือเปล่าแล้วก็สาหร่ายเนี่ยสีเขียวเนี่ย แล้วก็มีไข่กุ้ง ใช่ไหมไข่กุ้ง ใช่มากี่อย่างมาทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวเรามานับดู น้ำหนึ่ง นับเป็นชิ้นนั้นน้ำหนึ่งข้าวอีกสองเอ้ยน้ำสอง เอาใหม่หนึ่งสองสามน้ำสองข้าวสอง อันนี้อีกหนึ่งข้าวอีกหนึ่งน้ำซุปอันนี้อีกสอง แซลมอนอีก หนึ่ง สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12คือได้12อย่าง แต่มันก็มีอันซ้ำๆกันอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองชิมทีละอย่างให้ทุกคนดูก่อน แซลมอนก่อนเลยไหมหรือว่าอะไรก่อน ขอเป็นข้าวก่อนแล้วกันใกล้ๆข้าวหน้าหมูใช่ไหม ผมจะลองกินให้ดู อร่อยเว้ยคือมันอร่อยไอ้ตรงเนี้ยซอสสีอ่ะ มันเป็นซอสสี ดำๆอ่ะเห็นไหม แล้วมันก็มันด้วย ซึ่งมันมีน้ำซุปให้ด้วยนี่หว่าล่องคอ แต่มันจะ ลองชิมน้ำซุปดูด้วย กินได้ไหมวันเนี้ย เรื่องอร่อยอร่อย แต่มันเหมือนไม่ร้อนเฮ้ยมันมีอะไรด้วยวะมาดูดิ ขาวๆอ่ะ มันกินได้ใช่ไหมเนี่ยสาหร่ายเนี่ย
กินได้
มันหกอ่ะ อร่อยอร่อย คุ้มอยู่นะ1,800ไม่รู้ว่าทุกคนบอกว่า1,800มันอาจจะเยอะสำหรับบางคนนะครับ ผมว่าเอาไปกินพวกชาบูอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเหมือนกันนะหัวละ400 4 5 20ได้ตั้ง5คนอ่ะแต่อันนี้ผมอยากมาลองชิมดูเฉยๆไง สะดวก ก็ ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะครับ แต่สู้กะเพราไม่ได้หรอกวะ กะเพราอร่อยกว่า ผมว่าก็ อร่อยระดับหนึ่งต่อไปก็เป็นข้าวอีกถ้วยหนึ่งนะครับ ปลาซาบะ ลองมาชิมข้าวขาวเอ้ยเหลืองๆนี่ก่อนดิคืออะไรวะเนี่ย อร่อย อร่อยอร่อยอร่อย เรามาชิมเนื้อปลาโซไอเอาแม่หนึ่งสองสาม เรามาลองชิมเนื้อปลาบ้าง ดูเนื้อปลา อร่อย เนื้อปลาปลาสบะเนื้อมันก็แบบ แทบจะไม่ค่อยมีก้างเลยนะ ก็เป็นข้าวหน้าปลาใครชอบกินปลาก็กินข้าวหน้านี้ก็อร่อยเหมือนกัน ไข่มันกุ้ง เคี้ยวแบบกึกๆเลยอ่ะ ดู มีความเป็นมันกุ้งด้วย อร่อยอร่อยครับ ลองกินกับเนื้อปลาไปด้วย เฮ้ย อร่อยว่ะ ก็อร่อยระดับหนึ่งแต่ว่า แล้วแต่คนชอบว่าอันนี้ผมว่าอันนี้อร่อย แต่แค่เนื้อปลากับข้าวอร่อยแต่เหลืองๆเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยอร่อยอ่ะเห็นไหม เหลืองๆเนี่ย มันยังไงไม่รู้อ่ะไปนี่ก็เป็นยากิโซบะนะครับ มีอะไรบ้างมีกุ้งให้มาปลาหมึกให้มา แล้วก็อะไรอีกอ่ะมีผักด้วยนะครับ ปลาหมึกของเขาน่าจะเป็นปลาหมึกอย่างเงี้ย นี่อะไรวะ อันนี้แซลมอนหรือเปล่าใช่ไหม น่าจะเป็นแซลมอนรวมกันมาแล้วมาคลุกใส่ให้กินอ่ะ คล้ายๆพวกผัดขี้เมาอ่ะ ยากิโซบะเห็นไหม แบบคลุกกันกับเส้นสปาเกตตี้หรือเปล่าวะเนี่ยใช่ไหม คนที่แบบว่าไม่เคยไปกินโอชินเน่นะครับก็ลองสั่งมากินได้ ก็ขอขอบคุณเหมือนเดิมนะครับพีคิงนะ add ไลน์พีคิงไป ขอบคุณมากครับสปอนเซอร์เป็นทางการด้วย ปลาหมึก กุ้ง อร่อย อันนี้ก็อร่อย จะถามว่าจืดไหมมันก็จะจืดหน่อยนึงไหม จริง สดน้ำซุปไปด้วยร่องคอ ข้าวขาวนี่คืออะไร ตอบเลยนะ ไม่รู้เหมือนกัน
เต้าหู้ไง เต้าหู้
เต้าหู้เข้าใจละโอเคครับทุกคนต่อไปก็เหลืออยู่3ชิ้นแล้วนะที่เราต้องลอง อันเนี้ยแซลมอนเนี่ยผมรู้อยู่แล้วรสชาติเป็นยังไงเว้ย นี่ผมจะวาซาบิเปิดวาซาบิมาก่อน นี่ คือมันต้องใช้มันอร่อยอยู่แล้วเว้ยคนที่แบบว่าแบบกลัวแบบมันเผ็ดขึ้นจมูกวาซาบิอย่างเงี้ยคือมึงต้องลองเว้ย ทุกคน
เรียกวาซาบิแท้
อันนี้วาซาบิแท้ไอ้พวกที่แบบว่าไม่แท้มันก็พวกแบบเป็นถุงอะเนาะ แต่มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่าอันนี้ของแท้น่าจะเป็นของแท้เลย เดี๋ยวเรามาดู นี่ก็เป็นซอส นี่มา อันนี้น่าจะสดๆมาเลยนะ เนี่ย เนื้อแดงๆอ่ะ เอ้ยไม่ใช่แดงเนี่ยมันส้มๆอ่ะเนาะ มันแบบส้มเลยอ่ะเหมือนสดๆมาเลยอ่ะ นี่นะครับผมจะลองจิ้มซอสโชยุก่อน อืม อร่อย มีหัวไชเท้าให้เราด้วย เฮ้ยแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ ทำไมสีมันไม่เหมือนกันวะคล้ายๆกันอยู่เนาะ ใช่ไหมโบมาดูดิ
มีข้าวมีข้าว
เนี่ยลองชิมมั่งดิข้าว ญี่ปุ่นใช่ไหม เหมือนคล้ายๆข้าวเหนียว ข้าวญี่ปุ่นอ่ะแต่ไม่ใช่ข้าวเหนียวมันหอมอ่ะ ทำไมมันเป็นอันนี้อะไรวะเขียวๆเนี่ย
โล อะไรวะซูชิโลหน้าปลาไหล
หน้าปลาไหลเหรอ เนื้อปลาไหลใช่ไหม มันคือเนื้อปลาไหลนะครับดู อยากให้คนดูเขาดูอ่ะ เนี่ย ให้น้องให้เด็กมันดูเนี่ยเนื้อมันเป็นอย่างเงี้ย มาเดี๋ยวกูเอง ลุยเลยแล้วกัน จิ้มกันนี้อันนี้ยังไม่จิ้มวาซาบินะ มันเหมือนมีพวกแตงด้วยอ่ะข้างในกินเข้าไปอ่ะมีสาหร่ายด้วย อร่อยอยู่ ถามว่าเต็ม10ให้อันไหนอันนี้เต็ม10อยู่แล้ว น่าจะสดสะอาดด้วยนี่เต็ม10เรามาก็นี่ แล้วก็นี่อันนี้อันสุดท้ายเลย นี่มันเหมือนจืดๆแต่ว่าอร่อยมันก็อร่อยระดับหนึ่งอะ แต่อันนี้อร่อยเหมือนกัน ชอบแซลมอนขอหน่อยแล้วกัน นี่นะครับ นี่วาซาบินะ กระจุกลงไปในนี้ วาซาบิยังอยู่นะ เห็นไหม อร่อย อร่อยว่ะกินกลางคืนด้วยอร่อยหิวไหมโบ เห็นไหมล่ะโบหิวตลอดเลย เดี๋ยวนะไอ้สาหร่ายนี่มันเอามาแก้มเหรอ ถ้าตัว
ไปไหนไม่โรยข้าว
ของโรยใส่ข้าวกินเล่นได้ไหมเนี่ย
ได้
มันก็เหมือนสาหร่ายซองละบาทอ่ะ ใช่ไหมเขามาหั่นเอา
สาหร่ายติดปาก
อร่อยอร่อย คุ้มไหมถามว่า1,800คุ้มไหมครับก็รวมค่าส่งอีก200ก็เป็น 2,000 มันสำหรับคนไว้กินกลางคืนเว้ยแต่ถ้าอยากคุ้มจริงๆก็ให้แนะนำไปกิน
ที่ร้าน
ไม่กินที่ร้านหรอกไปกินร้าน
กินที่ร้านมันมีบุฟเฟ่ต์ไง
หาร้านบุฟเฟ่มากินดีกว่า
ไม่ที่ร้านเขาก็มีบุฟเฟ่ต์
ใช่หรอ
อันนี้เป็นราคาซื้อแยก
ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นี่ พี่คิงเขาเป็นสปอนเซอร์ผมให้ผมเอามาซื้อ นี่ ใส่วาซาบิก่อนจิ้มอีก ได้เอาวาซาบิลงมาข้างล่างดีกว่า ประมาณนี้ ชิมก่อน ไอ้หลุยมันอยากกินนะแต่มันยังไม่ตื่น ผมเลยได้มานั่งกินคนเดียว ส่วนข้าวเนี้ย ผมว่ามันก็เหมือนกันนะบูเนาะใช่ไหมข้าวก็เหมือนเป็นข้าวญี่ปุ่นอ่ะ ไม่ต้องรีวิวอะไรมากเลย น้ำซุปก็อร่อยเนาะ โคตรอร่อยเหมือนอ้วกหมาอุ้ย เชี่ย พูดแรงเกิน อร่อยว่ะ อันนี้ก็ มีแค่นี้อ่ะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมาก เข้ามารีวิวให้ดูนะครับก็ขอขอบคุณคนดูนะครับพี่พยายามจะลงคลิปทุกวันนะครับ เหลือชิ้นสุดท้ายละที่ไม่ได้รีวิวเผื่อแม่งเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ ได้ข้อสรุปแล้ว น้ำเปล่าเหมือนเดิมไม่มีอะไรเลย ตามนั้นแหละ ก็มีแค่นี้ครับคนดูถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะกด Subscribe กดติดตามให้พี่ด้วย ผมอยากลองชิมอาหารแบบแปลกๆหลายๆอย่างบ้างเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ดีครับเจอกันนะครับ อร่อยมาก